สวัสดีครับพวกผมนะครับ Drive S T P นะผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในงาน Motorexpo สองพันยี่สิบสี่ นะครับและอยู่กับพี่แม็กซ์นะครับพี่แม็กซ์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ BMW Genius นะครับของ BMW AMORN Prestige นะครับผม
ครับ
และวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ใหญ่ตัวแรงนะครับ BMW The New M ไฟว์ นะครับผมตัวนี้นะครับเป็น G 90 นะครับ M ห้า
อ่า
G90 เป็น All New เลยแล้วก็ได้กระจังหน้า Iconic Grille
ถูกต้องครับ
นะครับตัวนี้ฝากระโปรงจะมี M ห้า แบบใหม่นะครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ตัวช่องดักอากาศด้านล่างขนาดใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่มาก
ซึ่งให้ความดุดันมากจริงๆ แล้วก็ตัวเส้นสายจะมากขึ้นไฟหน้าทรงใหม่แบบซีรีส์ห้าตัวนู้นนะครับผมอ่า
ใช่ครับ
อันนั้นซีรีส์ห้าธรรมดา อันนี้ M ไฟว์ นะครับอ่ะไปกันต่อ ไปกันที่ด้านข้างนะครับเราจะเห็นโป่งสันนะครับ ที่ดูกว้างกว่าตัวปกตินั่นเองพร้อมกับ
ใช่ครับ
แม็กหน้าเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้ว
ยี่สิบนิ้วพร้อมกับ
ครับแม็กหน้าพร้อม
เบรก
คันนี้เนี่ยเป็นเบรกคาร์บอน Ceramic สีทองครับ ออปชั่นเจ็ดแสน
ถูกต้อง
บาท อ่า แล้วก็ตัวชาร์จตรงนี้เป็นชาร์จ เอ ซี
ถูกต้องครับ
สาม ชั่วโมงเต็มวิ่งได้ประมาณ เจ็ดสิบ โล หกสิบ โล
ประมาณ หกสิบเจ็ด โล
อ่า โอเคครับประมาณหกสิบเจ็ดกิโล
ครับ แล้วก็เป็น ครั้งแรกที่ M ไฟว์ มีเป็น
อ่าเพิ่มมอเตอร์ไฮบริด
ถูกต้องมีมอเตอร์ไฮบริดมาช่วย
นะครับเข้ามาเป็นครั้งแรกในตัว M ไฟว์ นะครับ แล้วก็หูกระจกคาร์บอนนะครับ ทรง M ไฟว์ ดุดุ M Performance นะครับ
ครับ
เป็นที่เปิดประตูแบบใหม่แล้วนะครับ เรียบๆเนาะ
ตัวรถ
แล้วก็นี่ตรงนี้ครับ ตรงตัว C เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย เป็นเอ็มไฟว์แล้วตัวปกติจะเป็นเลขห้านะครับ
ใช่ครับเอ็มไฟว์ก็ตรง อยู่ตรง Hofmeister Kink นะครับ
อ่า นะครับ แล้วก็ฝาตัวหลังคาเนี่ยคาร์บอน
บอล
โหสวยๆ ดุๆ เลยนะครับ อ่า แล้วก็แม็กด้านหลังที่เราบอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ใช่ ข้างหลังจะเป็น
พร้อมเบรกคาร์บอน Ceramic สีทองดุๆ แบบนี้นะครับ แล้วดูครับ โอ้โห แค่นี้นะครับ คือบ่งบอกว่าเนี่ยครับ ตัวกล้ามมัดของเขานะครับ side skirt ดุๆ
ใช่ครับ
โป่งหลังใหญ่ๆ นะครับ โอ้โห มาครับ มากันเอกลักษณ์ด้านหลังนะครับ
มาก
ไฟสวยๆ ดุๆ แบบนี้พร้อมแบช M ห้า แบบใหม่
ต้องครับ
โอ้โห แบบเท่มากจริงๆ นะครับ แล้วก็ตัว ducktail เนี่ยเป็นคาร์บอนด้วย
คาร์บอนด้วย
โอ้โห ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็น M ห้า ที่ดูบึกบึนมากๆ นะครับ แล้วก็แบบโอ้โห ข้างหลังเต็มๆ ลองเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ รถซิ่งซิ่งเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งพันนิวตันเมตร
หนึ่งพันนิวตันเมตร
แต่ที่จุสัมภาระครับ โอ้โห ให้มา
กว้างมาก
กว้างมากๆ พร้อมกับพับเบาะเพื่อจุสัมภาระกระเป๋ากอล์ฟได้อีกเต็มๆเออ
พับเบาะได้ด้วย นี่มันรถ M หรือเปล่าครับเนี่ย
นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถ M นะครับ แล้วก็มีฝาท้ายไฟฟ้าให้อีกด้วยนะครับ
ฝาไฟฟ้าด้วย
มีที่หิ้วถุงด้วยนะครับ สองฝั่ง โอ้โห
ครับ
ให้มาเต็มมากๆนะครับโอ้ ที่
ไปดู diffuser ด้านหลังดีกว่า
diffuser ครับ ขนาดใหญ่มันคือมาพร้อมท่อปลายสี่นะครับ ของ M Performance ตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นไฟถอยหลัง
ต้อง
ดุมากนะครับ มุมนี้เราจะเห็นถึงความดุดันของเขานะครับ โอ้โห เต็มมากๆนะครับมุมมองมุมนี้ทุกมิติคือโอ้โหดุมาก เดี๋ยวเราไปต่อที่ภายในกันแบบยาวๆ long take เลยนะครับ
อ่า
อ่านะครับ ประตูฝั่งนี้จะเห็นว่าได้เครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะครับ แล้วก็ได้ตัวคาร์บอน Kevlar
ใช่ครับ
ดำแดงนะครับ คันนี้นะครับ โอ้โห ได้ปรับเบาะตัว Memory Seat แบบเต็มเต็มเหนียว
ใช่ดูเบาะนิดนึงครับ ไปดูเบาะนิดนึง
เบาะครับ M5 ตัวใหม่ เบาะใหม่ ดำแดงสลับกันดุๆไฟฟ้าพร้อม lumbar support นะครับ
สีสดมาก
นี่คือรถ M ที่ได้ความสะดวกสบายแบบโอ้โห เน้นๆนะครับ แล้วก็ไฟสูง Head Up Display นะครับ โอ้ครบครบอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับก็
ได้ครับ
จะเป็นยังไงเราเข้าไปชมกันครับอ่าเราอยู่กันในภายในของเจ้า Bmw M5 G เก้าสิบ ครับ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่านี่นะครับเป็น M5 ที่เรานั่งแล้วแบบ โอ้โห
สบายมาก
คือบ่งบอกได้ว่านี่คือรถ M5 จริงๆเหรอครับ เหมือนอารมณ์เหมือนนั่งซีรีส์ห้ารถบ้านๆที่ดุดันแบบสบายมากนะครับ
ใช่ ซีรีส์ห้าเลย
เบาะ support ค่อนข้างดีไม่ได้แบบ โอ้โหแข็งกระด้าง bucket seat แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ จะมีตัว Head Up นะครับ นี่อ่าแล้วก็นี่ครับ หน้าปัดไมล์ถึง สามร้อยสามสิบ ซึ่งคันนี้ top speed เขาเคลมไว้ที่ สามร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
สามร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช่ครับ
มีบอกแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ
ดูพวงมาลัย
บอกน้ำมันเนาะแล้วก็พวงมาลัยท้ายตัด M พร้อมสลับได้
M หนึ่ง
ปุ่ม เอ็มหนึ่ง เอ็ม สอง เอาไว้เซตค่า โอ้โหนะครับ
ต้องครับ
ก็สามารถเซตได้ยังไงครับพี่แม็ก อันนี้คือจอโอ
เนี่ยครับก็
เอส เลยครับ
แปดจุดห้าครับ
แปดจุดห้า นะครับ
เนี่ยเราเซตได้หมดเลย
โอ้นี่นะครับ ก่อนไปถึง
อ่า
ระบบเราดูแบบรถแข่ง
ดูได้หมดด้วย
ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ วัด boost วัดนี่
ใช่ ลมยงลมยาง
วัดลมยางเป็นบาร์นะครับ
ดูได้หมด
วัด boost อุณหภูมิหม้อน้ำโอ้อุณหภูมิแบตเตอรี่ก็ดูได้
ดูได้ ถูกต้อง
อือหือให้มาเต็ม
เซตอะไรได้บ้างนี่ครับ
โอ้โห นี่นะครับ
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เราเซตได้หมดเลย
ครับผม
ตั้งแต่ Drive Train นะเรื่องของตัว
ครับ
Engine Recovery นะครับแล้วก็
ครับ
Drive Logic แล้วก็เซตได้
แชสซีนะครับ
Chassis เซตได้นะครับ
ตัวพวกโช้คอัพ ปรับพวงมาลัยสปอร์ตก็จะหนักขึ้น
ถูกต้อง ใช่เบรก
เบรกสปอร์ตก็โอ้โหเบรกนิดเดียวแล้วแบบจึกจึกจิกจิกเลยนะครับ
ใช่
และตัวนี้ที่เอกลักษณ์ของเขาคือ เอ็ม เอ็กซ์ Drive ที่ปรับได้ครับพี่แม็ก
เอ็ม เอ็กซ์ Drive ปรับได้
ซึ่ง โฟร์ดับเบิลยู
ขับสี่
ดีก็คือขับ สี่
ปกติ
ปกติเลยนะครับ แต่ โฟร์ ดับเบิลยู ดี Sport เนี่ย ก็จะเป็นการที่ใช้สองล้อหลังเป็นหลัก
เป็นหลัก
อ่า แต่ว่ายังคงแบบ เอ้ย เอาสี่ล้อเข้ามาช่วยเป็นบางจังหวะ แต่หากคุณเลือก
ใช่
สอง ดับเบิลยู ทู ดับเบิลยู ดี นะครับ รถเนี่ยพร้อมที่จะท้ายปัดนะครับ แล้วแบบโอ้โห
อ่า
ให้เรา
ถูกต้องครับ
ใช้เล่นสนุกกับรถได้อย่างเพลินๆเลย
แล้วก็มี M Sound ด้วย
แล้วอีกอย่าง M Sound นะครับ โอ้โห เสียงท่อลั่นๆ ปลายสี่ เหมือนเปิดปิดวาล์วเลยนะครับ อันนี้อื้อหือ
ถูกต้อง
บอกก็เลยว่าดุจริงๆ แล้วภายในแต่งคาร์บอนนะครับ
สวยมากนะ
ทั้งหมดเลยสวยมากเลยนะครับ อื้อหือ โอ้โห นี่ก็นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือนี่เซต เอ็ม วัน เอ็ม ทูนะครับ
เอ็ม วันเอ็ม ทู ได้
เหมือนเป็น shortcut เวลาเอ้ยเราอยากขับสบายกด
ใช่
เอ็ม หนึ่ง ไว้
ต้อง
เอาอยากซิ่งๆเลยกด เอ็มสองก็เซตบนจอได้นะครับ
เอ็มสอง ได้เลย เพราะว่าเราถ้าเราจะมาเซต ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
มันก็ใช้เวลาใช่ครับหมูขึ้นรถมาต้องเซตใหม่อีกแล้วอ่า
มันจะเสียเวลา <laughs> กดปุ๊บ ใช้ได้เลย
เราก็เซตได้เลยนะครับ
อ่าเมื่อกี้มันจะมี detail อีกเนาะก็คือ Drive Logic ก็มาปรับได้
Drive Logic ครับอืม
เรื่องของรอบการเปลี่ยนเกียร์
อ่าซึ่งจะเปลี่ยนไวหรือว่าลากรอบอ่า
ใช่ลากรอบ
ก็อยู่ที่เราตั้งได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่เกียร์ D เกียร์
ไม่ใช่ก็เปลี่ยน
S ซึ่งเกียร์ D เนี่ยคือเป็นเกียร์ออโต้ปกติ
เปลี่ยนได้เหมือนกัน
แต่ S ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ที่ลากรอบสูงๆ
ใช่ ต้อง
อ่านะครับ สามารถเซฟไว้ในตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาดูที่ตรงกลางกันบ้างนะครับ
ได้ครับ
ที่ชาร์จไร้สายนะครับ
อ่าต้อง
อ่าแล้วก็มี Type C สองจุดที่วางแก้วสองช่องพร้อม Ambient Light นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางปุ่ม
ผม start
Start สีแดงแล้วโอ้โหดุมากๆนะครับ
อืมเป็นไง เด่นมากๆ
อืม แล้วก็
เป็นอ่าตัวเกียร์ก็จะเป็นแปด
ปุ่ม iDrive M
speed Steptronic M
ครับ ซึ่งเอ๊ะปกติเนี่ย
นะ
M ก็จะเป็นเกียร์อีกแบบหนึ่ง
ใช่เป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่นี่คือแบบเป็น e-shifter ที่เป็นเกียร์ M
อืม e-shifter ใช้ไปได้ shift เอา
ครับไล paddle shift ตรงนี้แล้วนะครับก็
ครับ
ทำให้ดูไม่ค่อยแตกต่างจากตัวปกตินักนะครับก็ทำให้ดูใช้งานง่ายขึ้น
ครับผม นอกจาก setup เมื่อกี้ เรายังมีพวก My Mode
M mode อ่า
อาร์ เอ็ม Mode
ครับ
นะครับ มี Road มี Sport มี Track
Sport Track ก็คือโอ้พร้อมแข่งเต็มระดับให้เรารู้ถึงอารมณ์สภาพถนนนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ นอกเหนือจากนั้นยังมี
อืม
M
M Hybrid
Hybrid ด้วย
สมมุติว่าเราเนี่ยอยากใช้ในเมืองโดยไม่เสียค่าน้ำมันเลย
มาปรับได้ อ่า เป็น Electric ได้เลย
Electric ล้วนๆเนี่ยประมาณ หกสิบเจ็ด กิโล
หกสิบเจ็ด กิโลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
วิ่งไปกลับทำงานไม่เสียน้ำมันสักบาท
ใช่ครับ
ชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงด้วย Wall Box
ถูกต้อง
นะครับก็ทำให้เราสามารถโอ้โหวิ่งได้สบายๆ ไม่ต้องขับรถที่เครื่อง วี แปด แต่ไม่เสียค่าน้ำมันสักบาทนะครับแต่ว่าก็จะได้สัมพันธนะที่แตกต่างเล็กน้อยนะครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็จะมีพวก e-control e-control ก็จะเป็นเน้นใช้เครื่องยนต์แล้วก็ regen regen ไฟกลับมาที่แบตเตอรี่ให้
อ่า regen ไฟกลับมานะครับ โดยที่อาจจะ regen ได้ไม่เต็มร้อย
อ่า
ใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ยังได้คืนกลับมาได้ร้อยเลย
ได้ร้อยเลย เราสามารถตั้งได้
ตัวนี้กลับมาร้อยหนึ่งแล้ว โอ้โห อย่างนี้ถ้าใครวิ่งด้วยน้ำมันแล้วชาร์จจนเต็มได้ก็
ถูกต้อง หรือเราใช้เป็น daily use ปกติก็ไฮบริดปกติก็ได้
ไฮบริดครับ อื
หรือ Dynamic Dynamic Plus ก็ได้
ม ครับ ก็ dynamic ก็จะเน้นแบบโอ้โหสมรรถนะ
ครับ อ่ะถูกต้องครับ
ครับผมอ่า นี่ครับก็ให้ชมเบาะแบบตา
เต็ม
M ห้า นี่ตรงนี้มีไฟเรืองแสงด้วย
ใช่จริงๆมีไฟด้วยเนาะ
ครับ แล้วก็ลายเบาะเขาแบบโอ้โหดำแดงดุๆนะครับ
สลับ
แล้วก็นี่อ่ะ ช่องเก็บสัมภาระ โอ้โห ใหญ่มากและมีไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์
ใช่ครับ
ให้มาเต็มๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าให้มาเต็มจริงๆ
รถ M แต่มาพร้อมกับแอร์สี่โซน
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งด้านหลังกันบ้าง รถ M จะนั่งหลังสบายหรือเปล่าไปดูกันครับ
นั่นน่ะสิไป
เอาเลยครับ ตอนนี้ผมกับพี่แม็กอยู่ด้านหลังแล้ว
ใช่ครับ
รถ M แบบดุๆแบบนี้ นั่งจะเมื่อยไหมเนี่ยแบบโอ้โห แต่บอกเลยครับ legroom ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เหลือๆ
อ่า
มี M ตรงนี้สวยๆ พร้อมที่ติดขาพร้อม
ใช
Type C นะครับ
่
โอ้โห แอร์สี่โซน ปรับแยกอิสระ
แอร์สี่โซนนี่ครับมีตรงนี้ด้วย
ปรับนู่นครับอืมมีที่แอร์เสา B ด้วยนะครับ
เสาบีด้วย
เครื่องเสียง Bowers and Wilkins สวยๆ นะครับ มีม่านบังแดด
มาห้องแดด
เหมือนซีรีส์ห้าเนาะ ให้มาเต็มๆม่านหลังก็มีแล้วก็ที่วางแขนนะครับ
ม่านหลังด้วยเนาะ มีม่านหลังด้วย
สบายจริงๆนะครับบ่งบอกเลยว่า
แก้ว
นี่เป็นรถแบบ นี่คือรถพ่อบ้านที่สามารถซิ่งได้สุดๆนะครับ
ถูกต้อง
ก็โอ้ให้มาเต็มๆครับ ออปชั่นล้นๆเลยแบบ เน้นๆเลยนะครับ นี่เราก็ได้ชมภายนอก ล้อเบรกนะครับ
หลังคาหลังคาก็เป็น Alcantara ด้วย
อืมใช่ครับอืม Alcantara นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ belt นี่ลาย M แน่นอนนะครับนี่คือรถ
แล้ว ถูกต้อง
M เนาะเราก็ได้ชมภายนอกล้อเบรกภายในแล้ว อยากเห็นเครื่องแล้วใช่ไหมครับ
ไป
เครื่องดุๆเราไปดูเครื่องกันครับผมไป
เราไปดูเครื่องดีกว่า โอ้โห
เอาละครับ เมื่อกี้เราไปรอบคันภายนอกภายในแล้วอยากเห็นเครื่องแล้ว ไปชมกันครับ
ไป
เก้ามัดของเขาครับ พละกำลัง วี แปด
วี แปด สี่จุดสี่ลิตร
สี่จุดสี่ลิตรนะครับ โอ้โห ให้มาพร้อมกับสมรรถนะที่รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ
แรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร
โอ้โห เยอะสุดตั้งแต่เคยมีมาศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่
ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่นะครับ
สามวิกว่าๆ
สามจุด ห้า
สามจุดห้า วิเท่านั้นนั่นเอง
ต้อง
ความเร็ว top speed สามร้อยห้า นะครับ โอ้โห
แต่มาพร้อมกับเครื่องยนต์อ่ารถตัวรถที่หนักถึง สองจุดห้า ตัน
อ่า ถูกต้องครับ
อือฮึ
เขาถัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าขับสนุกแน่นอน
ยัง สามจุด
ใช่ครับ สามจุดห้าวิกับรถหนัก
ห้า วิเอง
สองตันครึ่ง
โอ้โหโหดมาก
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นรถที่เร็วมากๆ แล้วแรงม้าเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบเป็นไฮบริดครั้งแรกของ Bmwm M5 เลยแบบ โอ้โห เขาไม่เคยมีมาก่อนกับการจับคู่กับมอเตอร์อย่างนี้นะครับผม อ่า นี่จะเป็นการรีวิวทั้งหมดของ M5 ตัวใหม่นะครับ G90 นะครับพี่แม็ก
เก้าสิบครับ
อ่า แล้ววันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่แม็กนะครับ แล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ Bmw Thailand และ Bmw AMORN Prestige ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ